สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนำทุกท่านมาที่สนามศูนย์ฝึกกรมพลศึกษานะครับธัญบุรีคลองหกนะครับก็มารับชมเกมแข่งขันนะครับฟุตบอลกรมพลศึกษากีฬาระหว่างโรงเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในรุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปีประเภทขอนะครับเป็นการพบกันครับระหว่างทางด้านของโรงเรียนวัดนาวงนะครับพบกับทางด้านของโรงเรียนราชวินิตบางเขนนะครับในส่วนของการบรรยายทุกท่านอยู่กับผมครับพีระทรงวรรณยุทธครับรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายในเกมวันนี้นะครับ ครับเกมเริ่มแล้วครับทางฝั่งของ ราชวินิตบางเขนครับเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเกมครับบุกจากทางฝั่งซ้ายไปขวาในหน้าจอท่านนะครับ วัดนาวง บอลของวัดนาวงนะครับ เปิดยาวขึ้นมา กระโดดต่อขึ้นมาตรงนี้แต่ ออกมาอ่ะอ้าวแล้วเคลียร์ไม่ดีเคลียร์ไม่ดีแบบนี้ของวัดนาวงแล้วหนึ่งศูนย์เลยครับ ทางด้านของวัดนาวงขึ้นนำไปแล้วครับ โอ้โห ดูภาพช้าครับ จากจังหวะทิ้งยาวมาตรงนี้ครับแล้ว เหมือนจะดักได้แล้วนะผู้รักษาประตูแต่เตะไปติดครับแล้วกลายเป็นดีของทางด้านวัดนาวงเลยครับแล้วเป็นวัชรพลสุวรรณะตรงนี้ครับที่เตะมาอัดครับโอ้โหแล้วกลายเป็น ประตูขึ้นนำครับ เปิดขึ้นมา แล้ว สวนกลับขึ้นมาตรงนี้เอาครับได้ดีดต่อมาแล้วตอกส้นจังหวะนี้สวยเลยครับแล้วโอ้โหจังหวะสุดท้าย ยังไปติดเซฟผู้รักษาประตูครับ ทำได้ดีครับทางด้านของชยุทธพลชาญอาวุธนะครับ ค่อยๆลำเลียงขึ้นมานะครับ ให้ช่องนี้มาไม่ล้ำหน้าแล้วหลุดมาตรงนี้ยิงติดเซฟ โอ้โหประตูที่สองก็ยังไม่มาครับวัดนาวงศ์ แล้วลุยมาต่อ คืนหลังกลับมา ยัดเข้ามาอย่างติดครับ วนใหม่ทีหนึ่งออกมาทางฝั่งซ้ายครับ มีวิ่งทำทางนะครับ แต่ไหลมาโดนดักได้ครับแล้วจะสวนกลับแล้วครับทางด้านของวัดนาวงศ์ครับขึ้นมาทางฝั่งขวาครับ เอาครับลากจีเข้ามา แตะนี้อีกทีหนึ่งในกรอบเขตโทษแล้วยัดเลยครับแล้วซ้ำเข้าไปครับ สองศูนย์ครับทางด้านของวัดนาวงศ์ครับ ดูภาพช้ากันหน่อยครับโอ้จังหวะขึ้นมาตรงนี้ครับ ไม่มีใครวิ่งเข้าไปบีบเลยนะครับแล้ว พาหนีมาเองครับทางด้านวัชรพลสุวรรณนะครับก่อนที่จะยิงยัดแล้วติดเซฟแล้วก็โหซ้ำเข้าไปจ่อๆตรงนั้นครับเหลือแค่ประตูโล่งๆเลยครับ สองศูนย์ ครับทางด้านของวัดนาวงศ์ครับ แต่จากประตูเล่นสั้นมาแล้วนะครับทางฝั่งของวัดนาวงศ์แต่ไหลให้มาตรงนี้โดนดักกลางทางแล้วสวนกลับมาในพื้นที่อันตรายจับแล้วหลุดเดี่ยวยิงชนเสาอีกครับ โอ้โห ไม่ได้ครับแล้วต่อให้ไม่ล้ำหน้าตรงนี้ก็ ชนเสาเต็มๆเลยครับ ดูภาพช้าครับ โอ้โหลูกนี้โอกาสของราชวินิตบางเขน โอ้โห นี่ครับเสาเต็มๆเลยครับดูกันอีกทีครับ ล้ำไม่ล้ำครับ อืมก็กำกึ่งว่าจะล้ำไม่ล้ำนะครับแต่ว่ายังไงก็ไม่เข้าอยู่ดีครับชนเสาเต็มๆเลยครับ เตะมุมเปิดเข้ามาแล้วขึ้นโหม่งตรงนี้ยังไงบอลคลุกคลิกอยู่แล้ว ผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรแล้วคืนกลับมายิงอีกทีหนึ่งก็ข้ามคานออกไปครับ เปิดสวนกลับขึ้นมาครับทางด้านของราชวินิตบางเขนทางขวามีแลบขึ้นมาแล้วเห็นหรือเปล่า เลือกยิงก็เข้ามือผู้รักษาประตูครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในช่วงครึ่งเวลาแรกครับจบครึ่งแรกไปครับเป็นทางฝั่งของ โรงเรียนวัดนาวงศ์ครับที่ขึ้นนำ ราชวินิตบางเขนอยู่สองประตูต่อศูนย์นะครับ ครับเกมครึ่งหลังเริ่มแล้วนะครับ อย่างนี้ชัดเจนขึ้นหน่อยครับ เปิดยาวขึ้นมาพักบอลคืนให้ได้แล้วขวามีขยับขอให้ขึ้นมาแล้วครับตรงนี้ไม่ล้ำหน้าเช็คลายอยู่แล้วลากมาปาดย้อนกลับมายิงแปรแล้วเป็น สามศูนย์ เลยครับ โอ้โห เข้าทำจังหวะนี้สุดๆเลยครับ ดูภาพช้าหน่อยครับ นี่ครับ เนี่ยยืนเลี้ยงลายอยู่ครับแล้วจ่ายมาตรงนี้ไม่ล้ำครับ โอ้โหแล้วก็ สุดเส้นตรงนั้นไม่มีใครประกบแล้วจีรายุแล้วปาดย้อนกลับมาแปร อาจจะโดนไม่เต็มเท้าเท่าไหร่แต่กลายเป็นดีครับ เป็นหมายเลขหกนะครับศิรวิทย์หนูนุรัตน์นะครับ คนยิงประตูที่สาม ครับให้ขึ้นมาติดครับแล้ว ไหลต่อมา ครับ เปลี่ยนออกมาทางฝั่งขวาไม่ถึงครับแล้วเอาแล้วเอาแล้วไปพลาดแบบนี้แต่ว่าเอาลงโทษไม่ได้ครับ โอ้โห โอ้โหเสียจุดโทษครับดูภาพช้าครับ โอ้ตรงนี้ จ่ายคืนมาเนี่ยโอ้โหแล้วขวาไม่ได้สุดท้ายจังหวะสไลด์ แล้วนี่ครับไปแฮนด์บอลครับโอ้โห วิ่งมาแล้วยิงลูกนี้แล้วเซฟได้ครับ โอ้โหไม่ยอมเสียประตูครับ โอ้ดูภาพช้าหน่อยครับ โอ้โหไม่ยอมครับ เนี่ยเลือกยิงมาทางซ้ายแล้วมันไม่วมพอแล้วล้มตัวปัดได้ทันครับโอ้โห ทุ่มเข้ามาครับ แล้วเปิดยาวขึ้นมาด้านบน เอาบอลลงมา แล้วจะหนุนขึ้นไปอีกทีหนึ่งบอลยัง เป็นของราชวินิตบางเขน เอาครับข้างในไม่มีต้องตัดสินใจยิงแต่ว่าไม่เข้ากรอบครับ ต่อเกมขึ้นมาของราชวินิตบางเขนก็ยังไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่นะครับ เอาครับออกมาทางซ้ายบ้างครับ จะ จี้ใส่ไม่ผ่านครับต้องกลับหลังมา แล้วโยกหนีทีหนึ่งวัดนวงศ์สกัดได้ครับแล้วก็เอาบอลกลับมาทิ้งยาวขึ้นมาด้านหน้าเลยครับ แล้ว ถึงก่อนตรงนี้แล้วจุดโทษแล้วครับแบบนี้ ดูภาพช้าครับ จังหวะทิ้งยาวมาเนี่ยไม่ล้ำหน้านะครับ ก่อนที่จะ วิ่งสปีดตามขึ้นมา แล้วโอ้โหเนี่ยไม่โดนบอลครับทางด้านของชยุทธพล สปริงยิงเรียบร้อยครับ สี่ศูนย์ ครับทางด้านของวัดนาวงศ์ครับ ดูภาพช้าครับ นะครับยิง ก็พุ่งไปผิดทางนะครับ ให้ขึ้นมา โอ้แล้วแตะหนีไม่ได้ครับราชวินิตบางเขนราชวินิตบางเขน ให้มา แล้วลุยต่อมาแต่ว่าหลายด่านยังผ่านได้ให้ต่อใกล้ๆแล้ว บอลปั๊มไปปั๊มมา คลุกคลิกอยู่แล้วเป็นราชวินิตบางเขนที่ยังเก็บได้ครับ ให้มาแล้วปาดย้อนกลับมาแล้วยิงโอ้โหลูกนี้จ่อๆข้ามคานครับ ดูภาพช้าหน่อยครับ โอ้จ่ายทะลุช่องตรงนี้มาสวยเลยครับไม่ล้ำหน้าครับแล้วจังหวะปาดย้อนกลับมานี่ครับโอ้โหจ่อๆแต่ยิงโดนใต้บอลมากไปหน่อยครับบอลเหินข้ามคานออกไป โอกาสใกล้เคียงที่สุดอีกหนึ่งครั้งครับของราชวินิตบางเขนครับภูวเดชประตูวัดนาวงเซฟจุดโทษ อย่างเทพนะครับใช่ครับ บอลของราชวินิตบางเขนครับตอนนี้ได้โอกาสบุกบ้างนะครับ ให้ต่อมาแล้วแทงทะลุช่องนี้หลุดเดี่ยวมาแล้วยิงเอาครับไล่มาเป็นสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับทางด้านของ ราชวินิตบางเขนนะครับ ดูภาพช้าครับ เนี่ยจังหวะให้ต่อกันมาแล้วแทงตรงนี้ไม่ล้ำหน้าครับแล้วสอดมา แปะเบาๆก็สวนตัวผู้รักษาประตูเข้าไปครับ นี่ครับจังหวะให้มาครับแล้วก็ แปรผ่านไปครับ นะครับไล่มาครับเป็นสี่ประตูต่อหนึ่งครับราชวินิตบางเขน อ่าครับ ธนวัฒน์ธนวัฒน์ล็อกเข้ามายังหาเพื่อนจ่ายไม่ได้ให้ใกล้ๆครับย้อนกลับหลังมาครับที่กันทีรังสี ธนวัฒน์จะไขว้ไปไม่ผ่านครับแล้วเคลียร์ทิ้งออกมาก่อนครับทางฝั่งของราชวินิตบางเขนอารับเก็บได้ด้วยครับ แต่จ่ายมาตรงนี้ ไม่ล้ำหน้าครับลุยต่อ ให้ช่องไม่ผ่านครับ บอลกลับมายังเป็นของราชวินิตบางเขนครับได้ลุยต่อแล้วลองยิงไกลแต่ว่ามันไกลมากครับแล้วน้ำหนักก็เบาเกินไป มีโอกาส สี่สี่ ไหมครับไม่น่าจะมีนะครับตอนนี้ แล้วผู้ตัดสินก็ จบเกมครับ ก็เป็นทางด้านของโรงเรียนวัดนาวงศ์นะครับที่เอาชนะราชวินิตบางเขนไปได้ด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ ทำให้พวกเขาผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับในรุ่น สิบสี่ ปีขอพร้อมกับคว้าตั๋วไปเล่นในถ้วยก่อปีหน้านะครับ สำหรับการถ่ายทอดสดในคู่นี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับยินดีกับทางฝั่งของวัดนาวงศ์ด้วยนะครับ แล้วพบกัน ในช่วงบ่ายครับสวัสดีครับ